อันนี้เป็นบูธจักรยานไฟฟ้า BC เป็นแบรนด์จักรยานไฟฟ้าคุณภาพ จุดเด่นของเราคือบริการหลังการขาย เราประกอบเสร็จ 100% ส่งฟรีถึงบ้าน เรามี on-site service ไปซ่อมฟรีถึงบ้าน เราก็จะมีรุ่นใหม่ๆเข้ามาอีกเยอะครับ คือกลุ่มลูกค้าเราเนี่ยจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่สูงอายุนิดนึง แล้วก็เหมาะกับรักสุขภาพ แบรนด์เราเป็นแบรนด์ที่ใส่ใจในสิ่งแวดล้อม เป็นธุรกิจสีเขียว เราชาร์จด้วยพลังงานไฟฟ้า เน้นความยั่งยืนในอนาคต อย่างที่บอกว่าโลกตอนนี้มันไม่ใช่โลกร้อนแล้ว มันเป็นโลกเดือดแล้ว เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยทั้งภาครัฐภาคเอกชนก็จะต้องถูกบังคับให้ใช้พลังงานที่สะอาด จักรยานไฟฟ้าเนี่ยก็คือเป็นเทรนด์ของอนาคตที่สามารถจะเติบโตไปได้อีกไกลเลย แล้วก็มีโปรโมชั่นสำหรับงานนี้ มางานนี้ราคาลดลงจากปกติมากกว่า 30% ผ่อนบัตรเครดิต 0% 4 เดือน ส่งฟรีถึงบ้าน ถ้าใครที่สนใจนะครับ อันนี้เป็นงานที่แบบโปรโมชั่นพิเศษจริงๆเนาะเราอยู่ที่บูธ D42 นะครับเข้ามาเยี่ยมชมและทดลองขี่ได้เลยครับ